ในสถานการณ์ของโควิดนอกจากวัคซีนโควิดแล้วยังมีวัคซีนอื่นๆที่มีความสำคัญด้วย นะครับวัคซีนที่มีความสำคัญในยุคของโควิดเนี่ย มีวัคซีนเพิ่มเติมอีกสองตัวคือวัคซีนไข้หวัดใหญ่กับวัคซีน ไอ พี ดี นะครับถ้าเราสร้างสามเหลี่ยมเนี่ยเราจะเห็นว่า มุมหนึ่งเป็นมุมของโควิดอีกมุมหนึ่งเป็นไข้หวัดใหญ่ และอีกมุมหนึ่งเป็นโรค ไอ พี ดี ครับ ไอ พี ดี เป็นแบคทีเรียในขณะที่โควิดกับไข้หวัดใหญ่เป็นเชื้อไวรัส นะครับ ทั้งโควิดไข้หวัดใหญ่แล้วก็ ไอ พี ดี เนี่ยมีความเกี่ยวข้องกัน ผมถึงเสนอรูปแบบของการเป็นสามเหลี่ยมนะครับ นอกจากนั้นเชื้อทั้งสามเนี่ยยังทำให้เกิดโรคปอดบวมได้เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะ จะมีความรุนแรงในผู้สูงอายุและก็คนที่มีโรคประจำตัวมีลักษณะคล้ายๆกันทั้งสามโรค นอกจากนั้นไข้หวัดใหญ่กับ ไอ พี ดี เองเนี่ยก็ยังมีความรุนแรงในเด็กด้วยนะครับงั้นก็มีเพียงโควิดนะครับ ที่จะไม่มีอาการรุนแรงในเด็กถ้าเด็กไม่มีโรคประจำตัวใดๆ ไอ พี ดี คืออะไรครับ ไอ พี ดี เป็นชื่อโรคโรคหนึ่งนะครับเป็นกลุ่มโรคซึ่งทำให้เกิด เยื่อหุ้มสมองอักเสบการติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วก็ปอดบวมครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไม วัคซีน ไอ พี ดี เนี่ยพอมาใช้ในผู้สูงอายุจึงถูกเปลี่ยนชื่อเป็นวัคซีนปอดบวมจริงๆเป็นวัคซีนตัวเดียวกันครับ แต่ในเด็กเราจะรู้จักในนามของวัคซีน ไอ พี ดี คำแนะนำในการฉีดวัคซีน ไอ พี ดี นะครับซึ่งเป็นวัคซีนเสริมนะครับ วัคซีนโควิดนี่เป็นวัคซีน จะว่าพื้นฐานก็ได้แต่เป็นวัคซีนที่ภาครัฐให้ฟรี วัคซีนไข้หวัดใหญ่ก็ให้ฟรีในบางกลุ่มนะครับโดยเฉพาะผู้สูงอายุและผู้ที่มีโรคประจำตัวแต่วัคซีน ไอ พี ดี เนื่องจากยังมีราคาแพงเพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆอยากฉีดหรือผู้สูงวัยอยากฉีดเนี่ยนะครับก็ถือเป็นวัคซีนเสริมที่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเอง เราแนะนำให้ฉีดในกลุ่มไหนบ้างครับ มีสามกลุ่มสำคัญครับกลุ่มแรกคือเด็กครับ เด็กตั้งแต่อายุสองเดือนถึงห้าขวบก็คือห้าขวบปีลงมาเนี่ยการฉีดวัคซีน ไอ พี ดี เนี่ยมีประโยชน์เพราะว่า ไอ พี ดี ชอบเกิดในเด็กเล็กครับ กลุ่มที่สองคืออีกกลุ่มช่วงอายุหนึ่ง คือคือผู้สูงวัยครับผู้สูงวัยในที่นี้ใช้อายุตั้งแต่ห้าสิบปีขึ้นไป ในโควิดใช้หกสิบในไข้หวัดใหญ่ใช้หกสิบห้านะครับใน ไอ พี ดี เนี่ยคนที่มีอายุ ห้าสิบปีขึ้นไปเนี่ยสามารถฉีด วัคซีน ไอ พี ดี ได้มันก็มีตัวเลขที่สำคัญคือต่ำกว่าห้าปีกับห้าสิบปีขึ้นไป นะครับมีอีกกลุ่มหนึ่งครับอยู่ตรงกลางพอดีอายุเท่าไหร่ก็ได้ครับแต่มีโรคประจำตัวเรื้อรังบางอย่าง ซึ่งถ้าติดเชื้อไป ไอ พี ดี ไปแล้วจะมีความรุนแรง โรคเหล่านี้ก็คล้ายๆกับโรคที่เราให้เป็นโรคประจำตัวเรื้อรังในไข้หวัดใหญ่และโควิดครับคล้ายๆกันครับ เราจะฉีดกี่เข็มวัคซีนมีกี่แบบว่าบ้างนะครับวัคซีน ไอ พี ดี ในเด็กเนี่ยมีให้เลือกแบบสิบสายพันธุ์หรือสิบสามสายพันธุ์จะเลือกใช้แบบไหนก็ได้ จำนวนครั้งที่ฉีดเนี่ยมีตั้งแต่หนึ่งถึงสี่ครั้งแล้วแต่อายุที่เริ่มฉีดครับ ถ้าฉีดตั้งแต่เด็กเล็กเลยนะครับต่ำกว่าหกเดือนก็จะฉีดสี่เข็ม ถ้าฉีดเอ่อหกเดือนถึงสิบสองเดือนหรือหนึ่งขวบเนี่ยก็จะฉีดสามเข็ม ถ้าฉีดหนึ่งถึงสองปี ก็จะเป็นสองเข็มถ้าฉีดเกินสองปีขึ้นไป ก็จะฉีดเพียงเข็มเดียวนะครับในเด็กเราเลือกที่จะใช้วัคซีนสิบหรือสิบสามสายพันธุ์ มามองในผู้ใหญ่บ้างครับผู้ใหญ่ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงวัยนะครับเราจะเลือกเฉพาะวัคซีนสิบสามสายพันธุ์ นะครับ เราเริ่มต้นจากวัคซีนสิบสามสายพันธุ์ที่เราใช้ในเด็กนี่แหละครับแล้วเราฉีดเข็มเดียวครับนะครับจากนั้นเราตามด้วยวัคซีน ไอ พี ดี ชนิดยี่สิบสามสายพันธุ์ นะครับซึ่งเป็นวัคซีนเก่าเราก็ใช้ในผู้ใหญ่มาเป็นเวลานานพอสมควร นะครับเราฉีดวัคซีนสิบสามสายพันธุ์ให้ภูมิคุ้มกันขึ้นสูงจากนั้นเราจะฉีดแบบยี่สิบสามสายพันธุ์เพื่อให้คลุมได้กว้างขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นในเด็กกับในผู้ใหญ่มีความแตกต่างกันครับ อยากจะบอกผู้ฟังทุกท่านครับว่าวัคซีน ไอ พี ดี เป็นวัคซีนตัวที่สาม รองจากวัคซีนโควิดและวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ที่มีความสำคัญในช่วงระบาดของโควิดครับ นอกจากโรคนี้จะมีความสำคัญแล้วนะครับเนื่องจากบ่อยครั้งครับพอเป็นโควิด เราก็ตามมาด้วย ไอ พี ดี เป็นไข้หวัดใหญ่ นะครับตามมาด้วย ไอ พี ดี อันนี้เป็นสิ่งที่เราเจอนะครับเป็นภาวะแทรกซ้อนได้ แล้วทั้งสามโรคทำให้เกิดปอดบวมได้เหมือนกัน งั้นถ้า ฉีดวัคซีนโควิดเสร็จแล้วก็อย่าลืมพิจารณาที่ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ครับ ถ้าเป็นผู้สูงวัยก็จะรับฟรีจากรัฐบาลครับจนถึงเดือนธันวานี้ แต่ถ้าเป็นวัคซีน ไอ พี ดี ต้องเสียเงินเองครับ